ก็สำหรับวันนี้เราเน้นระบบทีมของเรานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นการซ้อมวันแรกนะครับ แล้วก็สนามจริงด้วยนะครับ ก็ซ้อมระบบในเรื่องของที่เราฝึกซ้อมมาที่เมืองไทย แล้วก็มาซ้อมที่นี่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ทำการบ้านของโดมินิกันนะครับ เราก็ได้ศึกษาเขาแล้วก็ให้นักกีฬาเข้าใจ แล้วก็มาเข้าระบบตรงนี้นะครับ ก็คิดว่านักกีฬาเข้าใจนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นนะครับ เรื่องการเล่นก็ก็ยังมีบางจุดนะครับ บางจุดที่ที่ที่เรายังยังยังไม่ดีนะครับ ไม่ดี แต่ว่าคิดว่า นักกีฬาน่าน่าจะคุยพูดคุยกัน แล้วก็ปรับนะครับ ก็ เขาเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นเนี่ยคือเขาไม่ค่อยเสียเองนะครับ จากที่ได้ดูนะครับเขาจะแก้ไขมาแล้วก็ให้ให้ให้เราเล่น แล้วเราเล่นเนี่ยให้เราลุกลูกผสมไม่ได้ middle block เราทำงานไม่ได้ แล้วเขาก็ ขยับบล็อกเอา นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราเล่นโครงสร้างเนี่ยเราก็จะยากนะครับ แต่ถ้าเรารับขึ้นมาแล้วลุก middle block เราลุกได้เนี่ยก็จะทำให้ให้เรามีโอกาสทำ point ทำคะแนนได้ครับผมกังวลอยู่เหมือนกันนะครับน้องใหม่ที่ที่เข้ามาแล้วก็ คนที่ฟื้นฟูมานะครับ เพียวนะครับ ก็ฟื้นฟูขึ้นมา แต่ว่าเมื่อกี้ดูฝึกซ้อมแล้วก็ก็สามารถทำได้นะทำได้ แต่ว่าก็ต้องดูในช่วงการแข่งขันจริงๆนะครับ แล้วก็ เราจะสามารถให้เขา support ตำแหน่งได้บ้างนะครับ จุดไหนได้บ้างเขาจะให้ใช้เขา ในเรื่องของ บอลสถานการณ์ด้วยนะครับ ก็ก็ต้องดูดูพรุ่งนี้สถานการณ์อีกทีครับผม